สวัสดีครับ PrePlay นะผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวผมกับเจ้าจอยเกม Nubwo NJ44 ครับเป็นจอยเกมขนาดพกพาสามารถเชื่อมต่อกับ device ครับทั้ง iOS หรือว่า Android เราสามารถใช้งานได้อย่างเชื่อมต่อได้อย่างหลากหลายบอกเลยว่าจอยเกมตัวนี้ครับผมเป็นจอยเกมที่กดได้ง่ายมากและที่สำคัญครับผมมันไม่ไปบดบังหน้าจอของเราครับเวลาเล่นเกมถือว่าคุณสมบัติคือดีมากในการใช้งานตัวนี้ครับนี่ครับคือจอยเกมของ Nubwo NJ44 ครับตัวนี้ผมน้ำหนักเบาในการพกพาถือว่าพกพาง่ายมากเบามากครับพี่จับและพี่สัมผัสปุ๊บปั๊บจับมาสมาร์ทโฟนของเราปุ๊บนี่ปั๊บก็สามารถนำมาเล่นเกมมาเลยบอกเลยว่าเป็นตัวจอยเกมที่พีชอบมากในการใช้งานครับกด skin ครับกด skill ต่างๆบอกเลยว่าในการใช้งานคือมันดีสุด เป็นจอยเกมที่รองรับทุกฟังก์ชันในการใช้งานครับควบคุมเกมมือถือโคตรง่ายเลยในการใช้งานตัวนี้กด skin ครับกด skill ต่างๆบอกเลยว่าในการใช้งานคือมันดีสุด เป็นจอยเกมที่รองรับทุกฟังก์ชันในการใช้งานครับควบคุมเกมมือถือโคตรง่ายเลยในการใช้งานตัวนี้ในการเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อโคตรง่ายในการใช้งานประทับใจจริงๆครับหลังจากที่พีใช้งานมาเป็นตัวจอยเกมที่เชื่อมต่อแล้วกดปุ่มต่างๆถือว่าสุดยอดมากหลังจากที่แกะกล่องมานะครับนี่ครับอุปกรณ์นะผมตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ครับ นี่เลย เป็นตัวอุปกรณ์ที่พีประทับใจมากครับสามารถสั่งซื้อได้ที่นะผมลิงก์ด้านล่างที่พีให้นะผมในการซื้อนะครับสามารถไปกดสั่งซื้อหรือว่าใครอยากติดตาม Nubwo Thailand ครับสามารถไปกดติดตามที่ทางเพจที่พีแนบลิงก์ครับผมด้านล่างนี้ให้ผมทางยูทูบของพีอย่าลืมผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ